สวัสดีครับเพื่อนๆคราวก่อนเราเอาสเปคใส่แล้วทีนี้จะใช้งานยังไงล่ะ ลองดูนะครับ ก็กดเข้าไปตั้งศูนย์นะครับตามปกติเลย กดเครื่องหมายต่อไปนะครับ ถัดไปหรืออันนี้ก็ได้อันเดียวกันนะครับ เริ่มการตั้งศูนย์ใหม่ ตัวตรงนี้ก็ได้ หรืออันนี้ก็ได้นะครับ อันเดียวกัน นะครับ อันนี้ใส่ข้อมูลลูกค้า นะครับ ก็ จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่ส่วนใหญ่เขาจะใส่ไว้ให้นะครับ เราจะใส่ไว้ ต่อไป ทีนี้มาเลือกสเปคครับโอ้เยอะแยะหมดเลย แต่ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะฮะ <laughs> วิธีใช้งานไอตัวที่เราเลือกเราใส่ข้อมูลเข้าไปเนี่ย อยู่ตรงนี้ครับ สีแดงๆนี่ นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ เจอแล้ว เราจำได้ไหมว่าเราใช้คำว่าอะไรบ้าง Toyota TMT หรือ Toyota ธรรมดานะครับ เราใช้ TMT นะครับ นี่ที่เราใส่เข้าไปคือยาริสตัวนี้ กดไปดูเลย เรามันคลิกเข้าไปเลยนะครับ นี่มาแล้วสเปค
สุดล้อเลย
ตามเลยเห็นไหมครับ ตามปกติเลยเนี่ย ทีนี้เราเลือกแล้ว นี่คือที่เราเลือกแล้ว เรากดต่อไป ตอนนี้เข้าสู่การทำงานแล้วฮะ ก็จะต้องจับที่ล้อนะครับ
มาเข้าสู่
ตอนนี้ก็คือพี่ก็ทำงานตามปกติฮะ เข็นเดินหน้าเข็นถอยหลังตามปกติได้เลยครับ นี่เห็นไหมฮะ คล่องเลยเนาะ ขอบพระคุณมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ไขกันอีกทีหนึ่งว่าจะต้องทำยังไงนะครับ ในคลิปหน้าขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ